ปะกันยามดึกแหมแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้โอจะมายำไก่เมืองเมืองหื้อกินกันครับพ่อแม่พี่น้องอย่างคืออย่างเหมาะกันแล้วนะครับผม ไอ้โอได้ไก่ไหว้เจ้ามาตัวนะครับเนาะวันนี้โอจะมาทำเมนูยำไก่นะครับกับพริกลาบครัวเมืองเหนือนะครับผมอย่างคืออย่างเหมาะแต่แต่พ่อแม่พี่น้องนะครับ ตั้งน้ำนะครับใส่เกลือใส่จะไคร้นะครับใส่ข่าใส่ขมิ้นลงไปนะครับใบมะกรูดเห็นน้อยนะครับเราให้โอก็จะต้มนะครับเอาจนไก่สุกนะครับเขาก็จะตัก ไก่ในประพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะหลังจากไก่เย็นเรียบร้อยนะครับเนาะไอโอก็จะนำจีนไก่ที่เขาต้มนะครับไก่ไว้เจ้านี่แหละครับไก่ไว้เจ้าจะมีประโยชน์ตอนย้ำเนี่ยแหละครับพ่อแม่พี่น้องมันตึงคือถึงหม้อนะครับฉีกเป็นตินเป็นตอนนะครับเนาะเรียบร้อยโอก็จะเอาน้ำต้มไก่นะครับใส่ลงไปเนี่ยครับใส่ผงชูรสผงนัวพริกลาบครัวเมืองเหนือครับผมนะพริกลาบดีมีคุณภาพครับแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนหอมขนาดตึงคือตึงเหมาะกับพริกลาบครัวเมืองเหนือนะครับเนาะครับกลนไปกลนมานะครับก็ลอกไปก็ลอกมาให้เข้าตีเข้าตางกันยังบ่แล้วเถอะนะครับเนาะนะครับยำไก่เมืองเหนือเนี่ยเขาจะเอามาโซ่หอมขาวกับน้ำมันก่อนนะครับเนาะโซ่กันอย่างคาบิโอนะครับโซ่ให้มันหอมให้มันลำนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับผมนะครับพี่โอก็จะมาใส่ผักนะครับก็จะมีใบจันทร์ที่ให้นะครับนะถ้าบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ใส่ให้มันหอมเห็นหน่อยนะครับผักป้อมใบหอมนะครับผักไผ่หอมด้วนบดีขาดนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับเพิ่มรสชาติของเขานะครับเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องยำไก่ไว้เจ้าวันนี้มันตึงคือตึงเหมาะพร้อมเสิร์ฟตักใส่ถ้วยครับพ่อแม่พี่น้องจีนปุสูนบุญปอดโอ้โหหอน้ำยำเนาะเข้มข้นขนาดครับผมพ่อแม่พี่น้องยอกกระป้อล้ออย่างครับกันลอกใส่จอนมาหม้อกินกับข้าวนึ่งข้าวสวยฮ้อนๆครับเป็นกับแก้มได้กับข้าวดีครับแม่เป็นพี่น้องอย่างคืออย่างเหมาะยำจิ้นไก่เมืองเมืองบ้านเฮาครับผม